ครับก็พบศิษยาภิบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ก็เป็นเช้า วันอังคารนะครับที่ เก้า เดือนมีนาคมนะครับก็ขออวยพรพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับในพระเยซูคริสต์ขอให้ ความ ปกป้อง การคุ้มครองที่มาจากพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นดำรงอยู่กับพวกเราทุกคนในตลอดทั้งวันนี้ด้วยพระธรรมที่จะมาถึงพวกเราที่เราจะศึกษาด้วยกัน นั้นก็อยู่ในยอห์นบทที่ยี่สิบ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบแปดนะครับยอห์นบทที่นะครับยี่สิบข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบแปดเป็น วันอาทิตย์ตอนเช้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟื้นคืนพระชนเนี่ยขององค์พระเยซูคริสต์นั่นนะครับ เหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นเป็น วันที่มีเพียงผู้หญิงคนเดียวที่พระคัมภีร์บันทึกอยู่ในตอนนี้แต่ในพระคัมภีร์ตอนอื่นเนี่ยพูดถึงมีมารีอีกสองคนสองมารีด้วยกันสามมารีที่มาหา อุโมงค์มาหาพระเยซูคริสต์เจ้าที่อุโมงค์ฝังศพนะครับทั้งสามก็เป็นผู้หญิง และปรากฏว่าเขาก็ไม่พบ พระศพของพระเยซูแล้วจึงกลับไปบอกพวก สาวกของพระองค์นะครับ ผมเองให้ข้อคิดและตั้ง คำถามข้อคิดให้กับพวกเรา นะครับในหัวข้อที่ว่าหญิง มารีหญิงคนแรกนะแม้ว่าจะเป็นสามมารีก็ตาม แต่ผมเองใช้คำว่ามารีหญิงคนแรกคนแรกที่มาที่อุโมงค์ คนแรกที่พบพระเยซูได้เป็นขึ้นมา และเป็นคนแรกที่นำ ข่าวดีเรื่องของการ นะเป็นขึ้นมาของพระเยซูหรือข่าวประเสริฐนั้น ทำไมครับไปออกไปประกาศกับสาวก นะครับ ให้เรามาดูประการที่หนึ่งก่อนนะครับเป็น ผู้หญิงคนแรกที่อุโมงค์อยู่ในข้อที่หนึ่งในวันอาทิตย์เวลาเช้ามืดมารีชาวมักดาลามาถึงอุโมงค์ฝังศพเห็น ว่าหินที่ปิดปากอุโมงค์นั้นถูกยกออกไปแล้ว นะ ก็เราสังเกตเห็นไหมครับ ทำไม แทนที่จะเป็นสาวก แต่กลับเป็นผู้หญิง แทนที่จะเป็นผู้ชาย นะครับแต่กลับเป็นผู้หญิง เป็นสิ่งที่น่าคิด ให้ข้อคิดกับพวกเรา นะครับว่ามารีคนนี้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาจริงๆมารีคนนี้มีชื่อว่าชาวมักดาลา เบื้องหลังของเขาก็ชีวิต ก่อนมารู้จักพระเยซูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะเขาเป็นคนที่มีผีเข้าสิงอยู่ในตัวของนางถึงเจ็ดผีด้วยกันและพระเยซู ได้ขับผีและปลดปล่อยเธอจากอำนาจวิญญาณต่างๆและด้วย พระคุณนี้นั่นเอง นางเนี่ยจึงได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีหัวใจรักพระเยซูคริสต์เจ้าและติดตามและปฏิบัติพระองค์ พระเยซูกับสาวกตลอดเวลาจนกระทั่ง ที่ปิตีนกางเขนนางมารีชาวมักดาลาก็อยู่ และในคืนเช้ามืดวันอาทิตย์นางเนี่ยก็เป็นผู้หญิง ที่มาที่ทำไมครับ ที่อุโมงค์ฝังศพของพระเยซู ข้อที่สองครับนางเป็น นะคนแรกที่พบพระเยซูที่เป็นขึ้นมาจากความตายอยู่ในข้อที่สิบห้ากับข้อที่สิบหก ในข้อที่สิบห้าบอกพระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยร้องไห้ทำไมตามหาใครมารีเข้าใจว่าเป็นคนทำสวน จึงตอบนะครับและข้อที่สิบหกบอกว่าพระเยซูตรัสกับนางว่ามารีเอ๋ยมารีจึงหันมาทูลพระองค์ว่าเป็นภาษาฮีบรูว่ารับโบนีซึ่งแปลว่าอาจารย์ เราสังเกตเห็นไหมครับ เรื่องของการที่เป็นขึ้นมาจากความตาย เรื่องข่าวประเสริฐข่าวดีนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ คนแรกที่พบ และทราบเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูกลับเป็นใครครับ กลับเป็นทำไมครับกลับเป็นนางมารีเอง ผู้หญิงที่คนยิวถือว่าทำไมครับ ไม่น่าเชื่อถือไม่ได้รับเครดิตในสังคม แต่พระเจ้าได้เปิดเผย ให้กับนางเนี่ยได้ทำไมครับได้พบกับพระองค์ ถ้าเราสังเกตดูให้ดีสาวกสองคนมาหานะครับ พระเยซูที่อุโมงค์เขากลับไปแต่นางยังอยู่ที่อุโมงค์ต่อและก็ร้องไห้ นะครับอยู่ที่อุโมงค์ ประการที่สามครับเป็นคนแรกที่นำข่าว ประเสริฐเนี่ย เรื่องพระเยซูไปประกาศ ให้กับสาวกอยู่ในข้อที่สิบแปด นะครับในข้อที่สิบแปดมารีชาวมักดาลาจึงไปบอกพวกสาวกว่าข้าพเจ้าเห็น องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วและนางก็เล่าให้พวกเขาฟังว่าพระองค์ตรัสคำนั้นกับนาง พี่น้องเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐถือว่าเป็น โดยเฉพาะเรื่องการตายและการเป็นขึ้นมาจากความตายเป็นเรื่องสำคัญ เป็นข่าวสารที่สำคัญ เป็นข่าวสารที่ต้องการความ ที่ต้องน่าเชื่อถือ และน่าจะมาจากผู้ชาย ตามสังคมของยิวแต่พระเจ้ากลับใช้ผู้หญิงและเป็นผู้หญิงที่เบื้องหลังที่เป็นหญิงที่ไม่ดีมาก่อน นะครับ ปรากฏว่าพระเจ้ากลับใช้ผู้หญิงคนนี้ทำไม เราเคยคิดไหมครับ เหตุผลอะไร ผมเองจะ ไม่พูดต่อแต่ผมเองจะ นำไปใช้ในข้อความที่เราหัวข้อวันนี้คือมารีหญิงคนแรก เป็นคนแรกที่มาที่อุโมงค์เป็นคนแรกที่พบพระเยซูที่เป็นขึ้นมาจากความตายและประการที่สามเป็นคนแรกที่ประกาศข่าวประเสริฐเรื่องการเป็นขึ้นมาของพระเยซู การนำไปใช้ประการที่หนึ่งนะครับ พระเจ้าทรงใช้ผู้หญิง พระเจ้าทรงใช้ นะ ผู้หญิงนะในที่นี้ที่มาจากเบื้องหลังที่ไม่ดี ผู้หญิงที่อ่อนแอ ผู้หญิงที่สังคมยิวไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นหนุนใจพวกเรานะครับ เราอย่าดูถูกตัวเองนะครับ ว่าเราด้อยการศึกษา เราเป็นคนไม่มีความสามารถ ไม่มีความรู้ เราเป็นคนต่ำต้อย หรือเรามาจากเบื้องหลังที่ไม่ดี พระเจ้าใช้ ท่านทุกคน นะครับ ประการที่สองครับ คำถามก็ว่าอะไรคือหัวใจของนางที่มีต่อพระเยซู หรือลักษณะคนใดที่ ทำไมครับ ลักษณะบุคคลที่พระเจ้าใช้อย่างไร ดูจากชีวิตของนางมารี เขามีหัวใจหรือมีใจกับพระเยซูอย่างไร ผมอยากจะให้ตั้งคำถามนี้ให้พวกเราไปคิด โดย นะ ผมเองจะให้ เอ่อ อ้างอิงจากข้อพระคัมภีร์ในข้อที่หนึ่ง นางมาหาพระเยซูในวันอาทิตย์เช้ามืด นะครับ ประการที่สอง นางร้องไห้ และ นางพูดนะครับว่าเขาเอาองค์พระผู้เป็นเจ้า ออกไปจากอุโมงค์ดิฉันจะมารับพระองค์ไป นางพูด นี้เนี่ยถึงสามครั้งด้วยกัน อยู่ในข้อที่แปดครั้งหนึ่ง ข้อที่สิบสาม และข้อที่สิบห้า ทั้งหมดเป็นสามครั้ง คำพูดที่นางพูดออกไปนี้เนี่ย สื่อบอกให้กับพวกเราได้รู้ อะไรเกี่ยวข้องกับชีวิตของนาง ที่ชื่อนามารีมักดาลา นั่นจะเป็นคำตอบให้กับพวกเราในการนำไปใช้ในข้อที่สองว่า ลักษณะบุคคลที่พระเจ้าทรงใช้ นะ คือหัวใจของนางที่มีต่อพระเยซูเป็นหัวใจแบบใด ให้พวกเราไปคิด และช่วยเขียนคำตอบ ตามที่พวกเราได้เข้าใจ ลงไปในไลน์ของคริสตจักรนะครับ ผมทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการนำไปใช้ข้อที่สอง อะไรเป็นลักษณะที่บุคคลที่พระเจ้าใช้ ดูจากนางมารีเป็นแบบอย่างที่ในข้อหนึ่งคือนางมารีได้มาหาพระเยซูแต่เช้ามืดเลย มาที่อุโมงค์ สอง คำพูดของนางที่ว่าเขาเอาองค์พระผู้เป็นเจ้าออกไปจากอุโมงค์แล้ว ฉันมาเพื่อที่จะรับพระองค์ไป สามครั้งคำพูดนี้ การกระทำนี้ของนาง สื่อบอกให้เราได้เห็นถึงทำไมครับ ท่าทีของนาง หัวใจของนางที่มีต่อพระเยซูอย่างไร นั่นคือเป็นท่าทีและหัวใจ นะครับ ที่บุคคลที่พระเยซูจะใช้ ขอพระเจ้าอวยพรพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน